ชื่อไอเอล
วันนี้จะทำอะไรครับ
วันนี้หนูจะ เล่นเพลง Happy Birthday ค่ะ
เชิญเลยครับผม
ก็จำไม่ได้อ่ะ ก็ดูเลย เฮ้ยทำไมอ่ะ ผิด ผิด
เชิญเลยครับ
ผิดพ่อ ไม่ผิด
ตั้งใจครับ
ผิด
เอาใหม่เอาใหม่คิดดีๆคิดดี
ให้เฟลสอนไหม
มีเอ๊ะ
อุ้ยเก้าอี้เกือบหล่นเออ
ไม่เอาพี่
ให้เฟลสอน
ๆมีโน้ตไหมครับมีโน้ตไหมครับไม่มีใช่ไหม
ให้เฟลสอนได้
ลองคิดดีๆ หล่นหมดแล้วครับ มีโน้ตไหมครับ มีไหมครับ ถ้ามีก็เชิญนะครับ
อืมทำไปก่อน
มีเนี่ยมีโน้ตจริงด้วยเอาเลย
เนี่ย
เฮ้ยจำไม่ได้
เอาเลยครับเอาเลยโชว์เลยครับ
แต่
เริ่ม โน้ตสภาพเย็นมาก
แบบนี้ไง จำ
มาแล้วมาเริ่มมาแล้ว
ไม่ได้ไหมอ่ะ
อ่ะเล่นดีๆเลยเล่นดีๆเอาแสดงว่าเริ่มได้แล้วเอา one two three เริ่มเร็วๆเลยเริ่มแบบเร็วๆลุย
ว่าหนูจำไม่ได้
ร้องด้วย Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
อยู่
you อีกรอบครับอีกรอบเอาแบบไม่ผิดเลยนะ
เอ็ว่ามันก็อัปเปิดโก
โอเคเอาเลยเริ่ม
ไม่มีรู้จักอัปเปิดโกเหรอ
ไม่มีใครรู้จักรู้จักกับ Happy Birthday อย่างเดียว เอาเลยครับ
งั้นต้องให้คนภาษาอังกฤษมาฟัง
โอเคเอาก่อนเอาก่อนนี่ก่อน To you Happy birthday to you You Happy birthday Happy birthday You สุดยอดครับตบมือ
แล้วก็เพลงของ
ตบมือให้ตัวเอง
แม่รำเสร็จยังลูกเดี๋ยวแม่เปิดให้
ครูไคโกะ
เพลงต่อไปที่จะเล่นคือเพลงอะไรครับ
อันนี้จะให้ครูไคโกะฟังด้วย
เดี๋ยวเพลงหน้านะครับเพลงนี้บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนครับ
อันนี้ต้องส่งไปให้ครูไคโกะ ฟัง
Happy Birthday บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน Happy Birthday บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนครับ
บายบาย
สวัสดีสวยครับ ลาก่อนครับผม